โอ้โอ้เบาดิเบาเบาได้เบาแหนเอาจริงกันป่ะนะลูก เล่นกันใช่ไหม รักกันนะไม่เอาไม่เอาเลยก็เจ็บร้องจี๊กจี๊กแม่ตีทั้งคู่นะ น่าน่าน่าเจ็บแล้วเจ็บแล้วพอ พี่เจนไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เจ็บแล้วน้องเจ็บแล้วน่ะ อาปากทั้งคู่เลย สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำที่นอนแมวนะคะว่าแมวทำไมถึงชอบนอน แม่หามาได้โดย อุปกรณ์ในบ้านเรานี่ค่ะ สิ่งที่เราไม่ใช้แล้วหรือว่ามันเสียหายแล้วนั่นก็คือนั่นก็คือ กระทะไฟฟ้ากระทะไฟฟ้า กระทะไฟฟ้าที่มันเสียแล้วนี่แหละค่ะ เราก็เอามาให้ลูกๆเรานอนได้โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาต รีวิวของนอนก่อนนะคะลูก นี่ อย่างพี่เจนี่ต้องเปิดไฟอุณหภูมิเท่าไหร่คะ เรากำลังจะทำพิธีตุ๋นแมวค่ะ <laughs> โอ้ยพี่เจนแม่ไม่ได้ทำอะไรลูกเลยแม่จะทำให้ Fc ดูไงคะว่าอันเนี้ยที่หนูนอนน่ะมันคืออะไร นี่ไงคะ กระทะไฟฟ้านี่ไงคะที่มันเสียแล้วแต่ตอนนี้แม่ปิดเครื่องก่อนนะแม่เปิดไฟก่อน ฟืบ เอาละเดี๋ยวเราจะตุ๋นแมวกินกันเนาะ <laughs> นี่เลยกระทะไฟฟ้านี่แหละค่ะที่มันเสียแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เอามาให้ลูกนอนได้ลูกเขาก็จะชอบนะเนี่ยเอา ทำพิธีแย่งกระทะกันแล้วค่ะโอ้โห แม่ต้องไปซื้อกระทะใหม่เอาเอาเขาทำให้มันเสียเอาเอาเขาทำให้มันเสียเอา โอ้โอ้โอ้เบาดิเบาเบาได้เบาแหนเอาจริงกันป่ะนะลูก เล่นกันใช่ไหม เจนเล่นกันหรือเปล่า น่ะพี่เจนก็ใช้ใช้วิชาอ้าปากอะน้องนุ่นก็หนี <laughs> เอาจริงเหรอ เอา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 รักกันนะไม่เอาไม่เอาเลยก็เจ็บร้องจี๊กจี๊กแม่ตีทั้งคู่นะ น่าน่าน่าเจ็บแล้วเจ็บแล้วพอ พี่เจนไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เจ็บแล้วน้องเจ็บแล้วน่ะ อาปากทั้งคู่เลย เจ็บแล้วไม่เอาแล้วลูกโอ้โห พอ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 จ้ะ ไม่เอาแล้วลูก เล่นกันอะไรแรงๆแล้วเดี๋ยวก็เจ็บ แย่งกระทะ โอ้เดี๋ยวแม่จัดให้อีกอันกระทะ นะ <laughs> ไม่ต้องกลัวมันนอนเพื่อ ไอ้เจมันชอบมัน ของหนูก็มีแต่หนูก็เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้นะไอ้ไอ้ไอ้นั้นน่ะ ที่นอนแม่ก็ซื้อมาให้นะก็ไม่เห็นนอนกันนะ แย่งจะกระทะกันจะบ้าแล้วมั้งเนี่ย เวรกรรม แย่งกระทะกันโถถัง น่ะใครมาก่อนก็จะได้นอนนี่ไงแต่พี่เจนเขาเร็วไง พุ่งตัวมาจากข้างหน้าบ้านมาถึงนี่เลย <laughs> สุดยอดนะเนี่ยเธอ เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริง <laughs> เขาก็บอกว่าเขาเยี่ยมจริงๆเขาให้ยกมือไงเยี่ยมจริงๆเธอดูสิเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆโอ้ยมือเน่าเยี่ยมจริงๆมือเน่า <laughs> ฉันจะเอาแม่อีกแล้วเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีกโดนอีก อยากจะรวบคอรวบหัวมันว่ะ มันเกี้ยวมันจี้จี้จุดเดินเงี้ยพี่เจนเนี่ย ขอบคุณนะคะที่มาดูกระทะกระทะหนูเสียแล้วก็แม่ก็เอามาทำที่นอนให้หนูนะคะบ้านไหนก็จะทำแบบบ้านนี้ก็ได้นะคะไม่สงวนลิขสิทธิ์ ทำได้เลยค่ะ แต่บ้านไหนมีกระทะเยอะๆเสียก็ส่งมาให้หนูมั่งค่ะตอนนี้กำลังแย่งกระทะกันอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เจนจะไม่ขอบคุณแฟนเพจเหรอ เจน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเช็คแพ็คแฮนขอบคุณค่ะโอ้ เขาขอบคุณเสียงดังนี่ไม่ต้องขอบคุณขอบคุณค่ะโอ้โหน้ำตาไหลพรากเลยแม่